สำหรับเมนูในวันนี้เราจะทำยำหอยแมลงภู่สไตล์จีนกันนะคะ ซึ่งเรามีพระเอกของเรา สอง รายการด้วยกัน เนื้อหอยแมลงภู่ตัวโตๆนะคะ แบรนด์เอโร่ของเราขาดไม่ได้เลยสำหรับการทำน้ำยำสไตล์จีนก็ฮาเดน้ำมันหอยและซีอิ๊วขาวค่ะ นี่เป็นเคล็ดลับสำหรับผู้ประกอบการทุกคนเลยนะ สมมุติว่าซื้อหอยมาจากแมคโครแล้วมันยังแข็งอยู่แบบเนี้ยให้ repack เป็น portion ไว้สำหรับเราขายเลยเราอยากใช้ที่ละหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็แพ็คทีละร้อยกรัมไปเลย แล้วก็เวลาจะทำอ่ะจากช่องแช่แข็งอ่ะสามารถเอาลงมาอยู่ในตัวหม้อเดือดๆแบบนี้ได้เลยนะ เพราะว่าเราแค่ต้องการช็อกให้มันนิ่มนะคะสำหรับสูตรนี้นะ เพราะนี่มันเป็นเนื้อหอยแมลงภู่ต้มสุกมาอยู่แล้วไงแค่นี้เองอะลวกให้มันแบบหายจากความแข็งพอเราลวกเสร็จปุ๊บผัดจ้าให้มันมีความหอมเวลาทำอะไรก็แล้วแต่นะมันต้องร้อนก่อนนะทีนี้เราก็จะใส่หอมแดงสับลงไป ลงไปต้องดังแบบนี้นะไม่ดังแบบนี้มันจะไม่อร่อยผัดหอมแดงเริ่มสุกมีกลิ่นหอมแล้วที่ไม่เทพรวดลงไปเลยทีเดียวเพราะอะไรเดี๋ยวเผื่อมันมีน้ำไหลออกมาเดี๋ยวมันจะทำให้มันแฉะอาหารจีนเวลาเขาใส่เหล้าเขาจะช่วยดับดับกลิ่นคาวนะคะแล้วก็ให้แบบว่าความหอมด้วยอะไรมันก็ดูง่ายไปหมดเลยทีเนี้ยเราก็จะมาทำน้ำยำอัตราส่วนคือถ้าใส่ตามสูตรที่ให้ไปอ่ะคือทุกอย่างใส่เท่ากันเลยอัตราส่วนซีอิ๊วขาวสามสิบน้ำมันหอยสามสิบน้ำตาลสามสิบน้ำมันงาลงไปนิดนึงครึ่งช้อนชานะน้ำตาลทรายขาวค่ะ น้ำยำนี่สามารถทำได้ประมาณสองพอชั่นนะไม่ใช่บอกหูจานเดียวใส่น้ำตาลไปสามสิบเลยเหรอคนให้มันเข้ากันละลายแล้วก็นี่น้ำส้มสายชูข้าวนะคะสามสิบเหมือนกันเราจะคนให้น้ำตาลละลายนะคะเบสนี้เอาไปทำยำแตงกวาได้เลยนะคะอร่อยมากที่ใส่งาขาวประมาณแบบหนึ่งช้อนโต๊ะอะพริกขี้หนูแห้งใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยใส่ลงไปแบบนี้คนให้เข้ากันแบบนี้แล้วก็ใส่ต้นหอมค่ะทำไมต้องใส่ต้นหอมก่อนแต่ทำไมยังไม่ใส่อย่างอื่นเดี๋ยวจะมีเคล็ดลับมาฝากกันต้นหอมเนี่ยมันชอบเหม็นเขียวใช่ป่ะบางคนก็ไม่ชอบทานเราจะทำให้มันหอมก่อนโดยการที่ตอนนี้เราจะใช้น้ำมันรำข้าวนะคะทำให้ร้อนขึ้นมาทำไมต้องเลือกใช้น้ำมันรำข้าวหรือเพราะน้ำมันรำข้าวเนี่ยมีจุด smoke point ค่อนข้างสูงซึ่งต้นหอมกับพริกขี้หนูที่อยู่ในนี้นะคะเดี๋ยวพอเจอน้ำมันร้อนๆเข้าไปมันก็จะสุกแล้วก็จะหอมขึ้น เสร็จแล้วเพิ่มความกรอบด้วยถั่วลิสงกระเทียมกรอบเพิ่มความแซ่บซีดด้วยพริกจินดาแดงมาจัดจานกันเลย อุ้ยทำไมมันง่ายอย่างนี้ล่ะมันง่ายมากเลยก็โรยกระเทียมเพิ่มอีกนิดนึงขายกระเทียมด้วยนะคะนอกจากขายหอย ขายหอยเอ้ยไม่ใช่ขอโทษนอกจากที่จะขายเนื้อหอยแมลงภู่แล้วนะคะก็ยังมีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะคะกระเทียมกรอบก็ช่วยได้ค่ะหลายๆคนแบบไม่อยากเจียวกระเทียมเองยุ่งยากค่ะเอโร่คือคำตอบของคุณเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยำหอยแมลงภู่สไตล์จีนกระเทียมกรอบของเราในวันนี้นะทำง่ายมากๆเลยนะทุกคนสามารถเอาไปทำตามกันได้เลยไม่เกินห้านาทีทำเสร็จแหละแล้วคราวหน้านะคะเรามาติดตามดูกันว่าเชฟเมย์จะนำเอาเมนูอะไรมานำเสนอใน Dish is Up ค่ะ